สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวครับรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวเป็นรายการที่จะนำเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวอันเป็นเรื่องของวิชาโหราศาสตร์และศาสตร์ที่ละม้ายคล้ายคลึงกัน นะครับมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิ วันนี้สุริยคติการวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จันทรคติการตรงกับวันอาทิตย์แรมสามค่ำเดือนยี่ ปีวอกอัฐศกจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด วันนี้ท่านอาจารย์ที่จะร่วมสนทนาด้วยมีสองท่านคืออาจารย์วรรธิดา สงขาวฮะ ท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโน อีกท่านหนึ่งเป็นอาจารย์สอนวิชาโหราศาสตร์ไทยฮะ ประจำสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติคืออาจารย์สุภัสสรศรีงามฮะ อาจารย์แอนนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับก็ล่วงเลยเทศกาลปีใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ปีใหม่ปีนี้
ค่ะ
อุบัติเหตุเยอะ
ค่ะ
นะฮะคนเสียชีวิต
มาก
มากเกือบห้าร้อยนะ
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนี่เกือบห้าร้อยนะฮะ
ค่ะ
มากกว่าปีที่แล้วนะฮะเกือบร้อย
ค่ะ
เกือบร้อยใช่
เกือบร้อยคน ประสบอุบัติเหตุก็เยอะ นะฮะเสียชีวิตทรัพย์สินก็มากนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านปีใหม่มานะฮะก็มาถึงต้นปีใหม่อีก
ค่ะ
นะต้นปีใหม่ไปเจอภัยน้ำท่วม
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะน้ำท่วมที่
ภาคใต้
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 ค่ะ
ค่ะ
ภาคใต้มีอยู่กี่จังหวัด
สิบสี่จังหวัดค่ะ
อ่าสิบสี่จังหวัดนะฮะตอนเราเด็กๆนะฮะก็มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งนะฮะเพลง
ค่ะ ค่ะ นะ
ร่องใต้
ค่ะ
นะฮะ มีรายชื่อเพลงทั้งหมดเลยสิบสี่จังหวัด
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะก่อนจะเข้ารายการเนี่ยผมสำรวจดูละ
ค่ะ
นะฮะปรากฏว่าทั้งสิบสี่จังหวัดเนี่ยที่ไม่ท่วมมีแค่ สองสาม จังหวัดเอง
ค่ะ
นะฮะที่ท่วมมันมีอยู่สิบสองจังหวัด
ค่ะ
นะฮะที่ไม่ท่วมนี่เห็นมีภูเก็ตไม่มีไม่มีรายชื่อนะ
ค่ะ ค่ะ
ภูเก็ตพังงาสตูล
ค่ะ
นะฮะสามจังหวัดเนี่ยนะฮะท่วมน้อย
รอดพ้น ค่ะ
นะท่วมน้อยนอกนั้น
หมดค่ะ
ท่วมหมด
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นพื้นที่ที่น้ำท่วมเป็นไง
ยุติธรรม ยุติธรรมค่ะ
เว้นไว้ให้สามจังหวัดนะฮะ นะครับพื้นที่ที่ท่วมเป็นบริเวณกว้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะความเสียหายที่เกิดขึ้นก็เยอะ
ค่ะ
มากค่ะ
นะมีคนเสียชีวิต
สะพาน ค่ะ
ก็เยอะ
นะฮะ
สะพานขาดอย่างเงี้ย
นะตามข่าวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
น่าจะล่าสุดก็เกือบสามสิบแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเมื่อวานนี้ยี่สิบห้าศพที่สูญหายอีกสอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มองถึงชีวิตที่ต้องสูญเสียไป
ค่ะ
ทรัพย์สินนะบ้านเรือน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเลือกสวนไร่นา
ค่ะ
ค่ะ
ผลิตผล
การการเกษตรค่ะ
ทางการเกษตร นะและก็อื่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยถ้าคิดเป็นจำนวนเงินเนี่ยนะฮะก็เป็นแสนแสนล้าน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อันนี้คำนวณคร่าวๆนะฮะเพราะฉะนั้นรัฐสังคมก็ต้องช่วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันค่ะ
นะฮะดูแล
ค่ะ
นะครับดูแลนะฮะสงเคราะห์
ค่ะ ช่วยเหลือ
เป็นกำลังใจนะคะ
ครับ อ่านะฮะก็บริจาคเงินก็แล้วกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะช่วย
ค่ะ
หรือบริจาคสิ่งของ
เหลือ สิ่งของ
ค่ะ
สิ่งอุปโภคบริโภค
ค่ะ บริโภค
บริโภคค่ะ
นะฮะส่งไปยังหน่วยที่เขา
รับผิดชอบ
นะฮะรับบริจาคนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะก็จะได้ส่งไปถึงผู้ประสบภัย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้ว
ถ้าส่งของไม่ได้ ก็ส่งกำลังใจ
ส่งกำลังใจ
ค่ะ
ส่งทางไหนส่งกำลังใจ
ส่งกระแสจิตไปถึง
อ่าส่งกระแสจิตส่งนะฮะโดยโดยวิธีอื่นมันมี
ความหวังดี
ค่ะ
การช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถจะช่วยได้ในหลายๆวิธี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะช่วยกระจายข่าวช่วยนะฮะช่วยบอก
ค่ะ
บอกต่อให้คนได้รับรู้แล้วก็ช่วยเหลือกัน
รับรู้ ช่วยเหลือ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเอาในโหราศาสตร์เนี่ยมันมีดาวอะไรที่ทำให้เห็นถึงเรื่องนะฮะอุบัติภัยเรื่องน้ำท่วมนะฮะอาจารย์แอนนา
ค่ะ
นะฮะลองลองลองเพ่งดูหน่อยดิ
ค่ะ
นะฮะเพ่งตรงอุบัติเหตุและก็อุบัติภัย
ค่ะ
นะฮะ
ก็อุบัติเหตุหรือว่าอุบัติภัยเนี่ยถ้าดูกว้างๆที่เราคุยกันนะคะก็ที่มฤตยูมาทับดวงเมืองนะคะแล้วตอนนี้ตอนที่เกิดเนี่ยเอ่อก่อนที่พระอาทิตย์จะย้ายเนี่ยนะคะดาวบาปประเคราะห์เนี่ยก็จะตรีโกณถึงกันนะคะเป็นหนึ่งจุดแล้วก็เป็นดาวบาปประเคราะห์ใหญ่นะคะซึ่งจะบ่งบอกในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยการเปลี่ยนแปลงนะคะความสูญเสียนะคะแล้วก็สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ
ครับก็เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะตั้งแต่ปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นะอุบัติเหตุอุบัติภัยเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมองถึงดาวบาปพระเคราะห์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะดาวบาปพระเคราะห์ก็มีอยู่ในวิชาโหราศาสตร์ก็มีอยู่ไม่กี่องค์สี่ห้าองค์อะไรอย่างเนี้
ค่ะ
ค่ะ
ยนะฮะก็มีพระอาทิตย์พระอังคารพระเสาร์ราหูมฤตยูอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ก็จะเห็นว่าพระเคราะห์พวกนี้นะฮะส่งกระแสถึงกันหมด
ค่ะ
นะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอังคาร
ค่ะ
นะอังคารตอนนี้หรือตอนเกิดเหตุเนี่ยอยู่ตรงราศี
มังกร
อ่าอยู่ตรงราศีกุม
ค่ะ
นะอยู่ราศีกุมนะก็จะมีกุมเกศสากลเกศสยามเนปจูน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดาวพระศุกร์
ค่ะ
นะฮะและโดยเฉพาะยิ่งอยู่เรือนราหู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะราหูนี่เป็นพระเคราะห์ธาตุลมนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วตัวราหูจรไปอยู่ไหน
ตัวราหูจรอยู่ในราศีสิงห์ค่ะ
อ่าอยู่ราศีสิงห์ก็จะเล็ง
อยู่เล็ง เล็งพระอังคารค่ะ
อยู่ในมุมเล็งกลางคาร
ใช่
นะฮะเพราะนั้นพอเริ่มปีใหม่ปั๊บก็นี่แหละเรื่องอุบัติเหตุเพศภัยเรื่องไฟ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะประกอบกับมฤตยูอยู่ตรงราศีเมษ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเรือนของอังคาร
ค่ะ
นะฮะอุบัติเหตุปีใหม่ก็ผ่านไป นะฮะก็ทิ้งร่องรอย
ค่ะ
ความสูญเสียไว้ให้นะฮะตั้งแต่ต้นปีเลย
ค่ะ
นะฮะพอมาน้ำท่วม คนบางคนเนี่ยมองน้ำท่วมไม่ออก นะฮะว่าในโหราศาสตร์เนี่ยตรงไหนมันมองน้ำท่วม นะฮะ ผมเนี่ยผมมองนะฮะนอกจากอังคารเล็งศุกร์มฤตยูแล้วเนี่ยมองตรง พระศุกร์ นะฮะกับ
ค่ะ
ดาวพระพุธ
ค่ะ
นะฮะพระศุกร์เนี่ยเป็น
พระเคราะห์ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำและเป็นน้ำฝนฮะ
ค่ะ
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 น้ำฝนเพราะนั้นเนี่ยมันเกิดจากฝน
ค่ะ
นะที่เทลงมาเทลงมาปกติฝนตกเนี่ย นะมันไม่ตกนานอย่างนี้หรอก
ค่ะ
แต่คราวนี้ตกนาน
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะตกสม่ำเสมอตกนานตกหลายพื้นที่ตกทุกวันไม่เว้น
ตกทุกวัน ค่ะ
ใช่
ช่วง นะฮะ ก็มองเอ๊ะทำไมมันเกิดภาพอย่างนี้ขึ้นมา ก็มองเห็นพระศุกร์เป็นไง พระศุกร์เพ็ญฮะ
ค่ะ
นะฮะ จะเห็นว่าองศาศุกร์กับอาทิตย์เนี่ยห่างกัน นะฮะห่างกันถึง สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด องศา
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ นะครับวันนี้วันที่สิบห้ามันก็เลยจุดเพ็ญมานิดเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นมันก็น่าจะคลี่คลาย
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นฝนมันตกนะฮะด้วยมรสุมนี่แหละ และตกนานตกในพื้นที่กว้างก็เทลงมาเทลงมานะพอเทลงมาก็เป็นน้ำนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่ผิวโลกไง
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่ผิวโลกก็หาทาง นะฮะน้ำบอกว่าจะไปไหนดีวะ
ค่ะ
นะก็ไปทางโน้นทางนี้ต้องหาทางนะฮะ ก็ลงห้วยหนองคลองบึงลงที่ราบนะฮะก็เป็นหมู่บ้านทั้งนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะที่อยู่ของคนไปลงทะเลสาบ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คือไม่รู้จะไปไหนไงน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้น้ำในทะเลสาบเป็นไง
เออล้น เออล้น
โอ้ปริมาณ
มากเกิน
มาก
มาก
ค่ะ
นะฮะทะเลสาบเป็นที่อยู่ของใคร
น้
นะฮะเอาเป็นที่อยู่ของน้ำเพราะน้ำลงมาเนี่ยผมกำลังจะพูดถึงถึงประชาชนที่อยู่
ำอ๋อ
ริมทะเล
ริมทะเล
ทะเลอ๋อค่ะ
ค่ะ
นะก็ส่งผลกระทบกับใคร
กับ
ประชาชน
กับประชาชนบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเลือกสวนไร่นา
ประชาชน ค่ะ ค่ะ
นะฮะนอกจากนั้นไปกระทบกับควายด้วย
ค่ะ
ในทะเลสาบอ่ะ
ค่ะ
นะฮะ ทะเลน้อย
ค่ะควาย
อืม
นะฮะทะเลน้อยเนี่ยควายเยอะ
เยอะ ค่ะควายมาก
นะฮะเราขับรถผ่านสะพานตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นฝูงควาย
ค่ะ
นะฮะเยอะ
ค่ะ
นะฮะหลายร้อยทีเดียวนะฮะเพราะนั้นเดี๋ยวนี้ควายเป็นไง
ค่ะ ควายอยู่ในน้ำ
ว่ายน้ำหนีจะขึ้นมาบนถนน
เอออยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
ควายไม่มีที่อยู่ตอนนี้
อ่าอยู่ในน้ำน้ำท่วม
ค่ะทหารต้องไปช่วยควายตอนนี้
นะฮะ ควายเนี่ยปกติจะกินหญ้านะ
ค่ะ
นะเพราะนั้นควายเนี่ยต้องดำน้ำลงไป
ค่ะ
ดำน้ำไปกินหญ้าเพราะน้ำมันท่วม
ค่ะ
นะฮะ เพราะนั้นหญ้าก็ไม่มี
ค่ะ
โอ้เดือดร้อนกันเยอะนะฮะเพราะนั้นส่งใจไปช่วย
ค่ะ ค่ะเดือดร้อนทั้งคนทั้งสัตว์ตอนนี้
อ่าอ่ะผ่านนะฮะวิกฤตน้ำท่วมภาคใต้
ค่ะ ค่ะ
สิบสองจังหวัดนะฮะก็มาตรงวันเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะวันเด็กคือเมื่อวานนี่เอง
ค่ะ
ค่ะ
นะวันเด็กของประเทศไทยเนี่ยยึดเอาวันเสาร์นะฮะในสัปดาห์ที่สองของเดือนมกรา
เด็กๆที่สอง
นะฮะท่านนายกรัฐมนตรีก็ ประทานของขวัญคำขวัญ วันเด็กนะฮะ นะฮะ ประทาน ว่ายังไงให้คำขวัญว่าไงนะฮะ รู้สึกจะเด็กไทยใฝ่ศึกษา พาชาติมั่นคงอะไรอย่างเนี้ย
ค่ะ
นะฮะจำได้ครับคลายครับคลา
ค่ะ
นะพอวันเด็กเสร็จก็วันครู
ใช่
ค่ะ
นะฮะนี่เป็นครูหรือเปล่า
เป็นอาจารย์เป็นครูค่ะ
ครูอะไร
ครูสอนโหราศาสตร์
ครู
อ่าครูสอนโหราศาสตร์พอวันครูมาถึงแล้วนะฮะมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ
นะฮะ
นึกถึงระลึกถึงพระคุณครู
พระคุณครู
ก็สวัสดี อาจารย์
ครับ ครับนะรำลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตัวเราเป็นครูแล้วเราก็ต้องมีปณิธานในการเป็นครู
สวัสดีอาจารย์ ค่ะ
ใช่
นะฮะเพราะนั้นก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นะฮะครู
ค่ะ
ผู้ให้
อ่าให้ดี
ค่ะ
นะฮะเพราะครุเป็นไง
คารุอาจาริยะ
ครู นะฮะก็เป็นภาระที่หนักนะครูเนี่ย
ค่ะ เป็นเรือจ้างนะคะ
นะฮะเป็นเรือจ้างต้องสอนคนต้องนำคน
ค่ะ
นะไปสู่จุดหมายปลายทางนะฮะ
ที่ดี
ครับ
ที่ดีด้วย
อ่านะก็ฝากไว้กับวันครู
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะวันครูกับวันเด็กเนี่ยมัน
ใกล้ๆกัน
มาคู่ๆกัน
ค่ะ
นะฮะวันที่สิบสี่เป็นวัน
เด็ก
เด็ก
เป็นวันเด็กก็วันที่
สิบห้าก็วันครู
สิบหก
อ่าสิบหกก็
สิบหก
ค่ะ
วันครูนะฮะอ่ะมาราศีตุล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวราศีตุลจะน้อยใจ
ค่ะ
นะพูดราศีอื่นตั้งชั่วโมง
ตำแหน่ง
ค่ะ
พูดราศีตุลแค่สี่สิบนาทีอะไรเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ
ตำแหน่ง
ราศีตุลเป็นกลุ่มดาวรูปอะไร
คนถือคันชั่งค่ะ
กลุ่ม
อ่า นะฮะกลุ่มดาวคันช่าง นะฮะก็คือคนเนี่ยถือคันช่างคือคันช่างมันอยู่เฉยๆมันชั่งน้ำหนัก
ค่ะ
คงจะไม่ได้ นะก็เป็นราศีรูปคน
ค่ะ
ค่ะ
คนถือคันช่าง
ค่ะ
นะฮะ คนถือคันช่างนะฮะเป็นราศีธาตุลม
ค่ะ
ชั้นที่หนึ่ง
นะฮะ ชั้นหนึ่งนะฮะ
เป็นเจ้าราศี
เดี๋ยวนะฮะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่ะ
นะมาดูตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าก่อนฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญฮะ
ค่ะท่านผู้ชมคะดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ เริ่มจากดาวพระอาทิตย์นะคะพระอาทิตย์มีการโคจรสถิตที่ราศีมังกรร่วมและกุมกันสององค์กับดาวพระเกตดาวพระอาทิตย์นั้นสถิตที่หนึ่งองศายี่สิบสามลิบดาได้ตำแหน่งจุลจักรดาวพระเกตสถิตที่ยี่สิบหกองศาห้าสิบห้าลิบดา ถัดมาในราศีที่มีดาวนะคะคือราศีกุมมีดาวร่วมและกุมกันสององค์คือดาวพระอังคารและดาวพระศุกร์ ดาวพระอังคารนั้นสถิตที่ยี่สิบหกองศาห้าสิบเอ็ดลิบดาได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ดาวพระศุกร์สถิตที่สิบเจ็ดองศาศูนย์ลิบดาได้ตำแหน่งอุจจาวิราชถัดมาในราศีเมษยังคงมีดาวพระมฤตยูสถิตที่สามองศาเก้าลิบดา ไล่ถัดมาในราศีสิงห์มีดาวร่วมและกุมกันสององค์คือดาวพระจันทร์และดาวพระราหูดาวพระจันทร์นั้นสถิตที่สิบสามองศาสิบสามลิบดา ดาวพระราหูสถิตที่สิบองศาสามสิบเก้าลิบดาได้ตำแหน่งปรเกษตรราศีตุลมีดาวพระพฤหัสบดีสถิตที่ศูนย์องศาสิบห้าลิบดาได้ตำแหน่งเทวีโชคในราศีพิจิกยังคงมีดาวพระเสาร์สถิตที่ยี่สิบห้าองศาสามสิบเจ็ดลิบดาได้ตำแหน่งราชาโชคและราศีสุดท้ายราศีที่มีดาวนะคะคือราศีธนูมีดาวพระพุธสถิตที่หกองศาสิบหกลิบดาได้ตำแหน่งปรเกษตรและนี่คือดวงดาวบนท้องฟ้าณวันนี้ที่สมผุดดาวณเวลา ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น.ค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับเรามาดูตรงดาวพระศุกร์กับดาวพระพุธอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ตะกี้เราพูดถึงเรื่องน้ำฝน
ค่ะ
นะฮะก็มองตรงที่ว่าพระศุกร์เนี่ยเพ่น และกลุ่มกับพระอังคารนะฮะซึ่งเป็นคู่มิตรนะฮะ แล้วก็มีเกศสากลแล้วก็ที่ผ่านมาก็มีเกศสยามเนี่ยกลุ่ม ด้วยนะฮะ แล้วเจ้าเรือนคือราหูเนี่ยนะฮะไป เล็งอยู่ตรงราศีสิงห์นะฮะเราก็พูดถึงเรื่องว่าฝนที่มันตกลงมา บาละห่ำ นะฮะจำนวนมากทำให้เกิดน้ำท่วมนะฮะ แล้วมองไปดูพระพุธอีกสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะก็จะเห็นว่าพระพุธเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตกของดวงอาทิตย์เห็นไหม
ค่ะ
นะฮะมีจุดที่ห่างนะฮะใกล้ๆจุดยี่สิบแปดองศา
ค่ะ
นะฮะน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะฮะเพราะนั้นดาวพุธเนี่ย
ค่ะ
เป็นน้ำทะเล
ค่ะ
น้ำขังน้ำในห้วยหนองคลองบึงนะฮะเพราะนั้นฝนตกลงมา
ค่ะ จากขัง
ก็คือดาวศุกร์แล้วก็มาขังแล้วก็ท่วม
ค่ะ
นะอันนี้อธิบายตามหลักของดวงดาวทางโหราศาสตร์
โหราศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพักสักครู่ฮะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ